ครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามแข่ง
จ้ะ มีหน่วย ว่าวอยู่หลายตัวกลัวจะชนกัน
ว่าว ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่อำเภอห้วยราชนะครับที่สนามแข่งว่าวประจำทุกๆปีนะครับ
มาใส่กันเลยว่างั้น
เขาก็จะจัดงานในช่วง
ใครดีกว่ากัน
เดือนธันวา
เอา เอาจริงแล้วไม่จริง
ในช่วงเดือนธันวาทุกๆปีนะครับตอนนี้เขาก็จะ
เลขอะไรเอา หมายเลข
กำลังที่จะขึ้น
84
มาดาแพ้วบุญสงฆ์
ว่าว เอก
เอาแพ้ผลสง
พัฒนากันนะครับ
84ไม่กลัวชนไปแล้วครับ84เอาไม่กลัวชน
ตอนนี้ก็กำลัง ปีนี้จะมีว่าวเข้ามาแข่งขันกันเยอะแยะเลยนะครับ
ไม่กลัวแล้วนี่เฉียดเลย นี่83พร้อม
83วิ่งสองเท้า
พระไป ลอยเลยครับ83วิ่งสองเท้าชื่อเขาน่ะ ตอนนี้ว่าวของท่านตั้งลำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลวดลายพญานาค
ครับเป็นการตั้งลำ35 องศา ระนาบกับพื้นถนนครับพื้นดินพร้อมที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับรอสัญญาณจากทีมงานขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปแล้วสง่างาม สายเอวด้วยครับมีสายเอวด้วย แม่เพิ่งเห็นว่าวสายเอวก็ครั้งนี้แหละครับนั่น หางก็สวยงามสวยมากเลยติดลมบนแล้วถ้าอย่างนี้นะครับถ้าขึ้นมาอยู่ขนาดนี้แล้วจิกปีกไม่หักนะครับ อยู่ได้
ครับตอนนี้ก็ ทีมงานที่แข่งว่าวเมื่อคืนนี่ก็จะกำลังที่จะเอาว่าวลง พื้นนะครับ ตอนนี้ก็จะมีกรรมการ ที่ ตรวจสอบ จะมีกรรมการที่ตรวจว่าใครจะลงสวยกว่ากันนะครับ
มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนักไม่นานวันใหญ่คนในโลกขึ้นสนุกลุกขึ้นขยับขยับ
ก็
ขยับขยับขยับก็มาไวไว เอาไว้ตรงหน้าให้กระใจลาไปเรื่อยอย่างไร
ตอนนี้ก็ที่จะกำลังที่จะดึงลงเรื่อยๆนะครับ
นึกรำคาญ
ก็จะว่า
ที่มายืน
ก็จะลอยลงอยู่บนฟ้า
รัวเลยให้เพื่อนมันโรหัวไปดูข้างใน จงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าแต่ได้ยินมา
ก็จะเป็นภาพ รวมๆ ที่ในนี้นะครับ
พี่ด้วยยับปล่อยให้มามันกับ
ก็โอเค
ของพี่ได้ ของพี่ได้
ก็ลงเป็นที่อย่างสวยงามนะครับ ก็ตอนนี้ก็อีกทีมงาน หนึ่งที่จะเอา ว่าวลงนะครับ ก็
แกล้งฟันดีไม่มี
ตัวนี้ก็วาดลายอย่างสวยงามนะครับ
ตั้งขึ้นเรียก
ก็จะทยอยดึง ลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงคนที่เอาว่าวลงนี่ก็ ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็คงจะ ลงไม่สวยงามนะครับ ก็ ต้องมีประสบการณ์ในการ ดึงลงนะครับ อันนี้ก็จะ ลงดึงมาเรื่อยๆ อย่างสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยแล้วครับก็โอเคแล้วครับ สวยครับสวยงามเลยนะว่าวแต่ละค่ายนะครับที่เตรียมที่จะเอา ว่าวลง ได้ประมาณ 70-80% แล้วนะครับอันนี้ก็เตรียมที่จะเอาลงนะครับ ก็ว่าวาดลายอย่างสวยงามนะครับก็สวยงามมากนะครับ ก็จะ ตรงได้ก็โอเคนะครับคะแนนน่าจะได้เยอะนะครับ ก็วาดลายอย่างสวยงามนะครับก็หลายทีมงานนะครับออกแบบมาแล้วก็วาดลายกัน ก็สวยคนละแบบนะครับแล้วก็มี
ขออนุญาตขั้นจังหวะพี่น้องชาว
เอกลักษณ์ศิลปะของทางอีสานใต้
ว่าวแล้วก็พี่น้องกรรมการที่
คนละแบบนะครับสวยคนละแบบนะครับ
กำลังทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะครับ
ว่าว ทุกๆค่ายที่เอามาแข่งก็มีหลายว่าวหลายประเภทนะครับที่จะเอามาแข่งกันนะครับ
พี่น้องที่ ออกมาดู นั้นยศสุพรรณบ้านจังหวัดเมืองเพชร มาทำไร
ตื่นเต้นสวัสดีจ้า
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
เหรอโอ้
อยากให้ทุกคนมาชมกันเยอะๆ
จ้าสู้ๆจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโอ้ยิ้มหวานสวัสดีครับ โอ้โหเต้นสวยเยี่ยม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  ครับนะครับ ยิ้มสวยยิ้มสวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม